Basic Data Structure ที่เราควรรู้ก่อนเขียนโปรแกรมมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย การที่เราเริ่มต้นเขียนโปรแกรมแบบจริงจังแล้วเนี่ยก็ควรจะรู้เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อให้เราสามารถจัดการข้อมูลแล้วก็สร้างโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวแรกนะคะก็คือ array ค่ะ บางคนก็อาจจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวนี้มาแล้วนะคะ มันก็คือชุดของรายการที่เก็บข้อมูลประเภทลำดับนั่นเอง โดยข้อมูลนั้นจะอยู่ในตัวแปรเดียวกันที่เรียกว่า array ซึ่งใน array เนี่ยก็จะมีสมาชิกที่เรียกว่า element นั่นเอง และแต่ละ element นะคะก็จะมีหมายเลขที่ใช้ในการกำกับตำแหน่ง แล้วก็ใช้ในการเข้าถึงข้อมูล ซึ่งเราเรียกว่า index ค่ะ ซึ่งตัว index นะคะก็จะเริ่มจาก0นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย ในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีการกำหนดตัวแปรแต่ละตัวที่ไม่ใช่แบบ array เนาะ ซึ่งถ้าเรามีข้อมูลหลายตัวเนี่ยเราก็จะต้องสร้างตัวแปรเพื่อมาเก็บข้อมูลนั้นๆ แล้วมันทำให้เราสิ้นเปลืองทรัพยากรแล้วก็ลำบากมากๆเลยค่ะ เราก็เลยมีการใช้งานแบบตัวแปร array แทน จะสังเกตได้ว่าถ้าเทียบกับโค้ดด้านบนเนี่ยตัวแปร array จะใช้งานสะดวกแล้วก็ง่ายในการเก็บข้อมูลมากกว่า ถ้าเป็นข้อมูลชนิดเดียวกัน แล้วยังใช้การเขียนแค่เพียง 1 บรรทัดเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของการเข้าถึงข้อมูลใน array เนี่ยเราก็จะมีการแสดงผลชื่อหนังสือออกมา โดยหยกก็กำหนดให้มีการแสดงชื่อหนังสือตั้งแต่ index ที่ 0 3 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราลองปริ้นแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นได้ว่าใน array ที่มีชื่อว่า book เนี่ยมี index แค่ 4 ตัวนะคะ ซึ่งถ้าเราลองปริ้นออกมา book 5เนี่ยมันไม่มีก็จะเห็นว่า index out of range นั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเจ้า linked list ค่ะ ถึงแม้ว่า array เนี่ยจะเก็บข้อมูลเป็นแถวและเป็นระเบียบดี แต่ปัญหาก็ยังมีเยอะมากเลยนะคะ เช่น สมมุติว่าหยกอยากจะแทรกข้อมูลไว้ตรงกลางของ array เนี่ยหยกจะต้องขยับข้อมูลตัวอื่นออกก่อนแล้วค่อยแทรกเข้าไป ซึ่งมันทำให้เสียเวลามากๆ แต่ linked list มีสิ่งที่เรียกว่า node ซึ่งเจ้า node เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ data แล้วก็ link หรือตรง link เนี่ยจะเรียกว่า next ก็ได้ คือ data สำหรับเก็บข้อมูล และ link หรือ next สำหรับเชื่อมกับ node ตัวถัดไปค่ะ ซึ่งเจ้า node นะคะมันก็มีตัวชี้เนาะแล้วมันก็สามารถชี้ไปได้หลายทางมากเลยทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะก็คือ singly linked list เป็นโครงสร้างที่ใช้ node มาเชื่อมต่อกันให้เป็น list ซึ่งก็จะมีส่วนของ Data ที่เก็บข้อมูล และก็มี link เอาไว้เชื่อมต่อกับ node ตัวถัดไป ซึ่งจะเชื่อมต่อกันเป็นเส้นตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แต่ต้องเป็นเส้นยาว โดยหลังจาก node สุดท้ายนะคะ ก็จะมีการชี้ไปที่ค่า null นั่นเอง ตัวถัดไปนะคะก็คือ doubly linked list ค่ะ คือ list ที่ถูกปรับปรุงเพิ่มเติมจากตัว singly linked list เพื่อให้เราสามารถเข้าหา list ได้ทั้ง 2 ทิศทางนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นจากข้างหน้าหรือจากข้างหลังทำให้กระบวนการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับ list นั้นเกิดขึ้นได้ไวขึ้นค่ะ linked list ประเภทนี้นะคะ จะมีอยู่ 2 ส่วนที่แสดงว่า list ไหนมาก่อนหรือหลังในแต่ละทิศทาง ซึ่งจากรูปนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเจ้า head เนี่ยก็จะมีการชี้ไปที่ค่า null เหมือนกัน แล้ว tail ก็จะมีการชี้ไปที่ค่า null เช่นกันค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือ circular linked list ค่ะ คือ list ที่เรากำหนดให้ node ตัวสุดท้ายเนี่ยเชื่อมไปที่ node ตัวแรกเลย ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าหา node ด้านหน้าและด้านหลังโดยใช้เวลาเท่ากันค่ะ ก็คือมันเป็นการปรับปรุง linked list ให้ประมวลผลได้ดีขึ้นนั่นเอง จากรูปนะคะ ถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับ linked list ก่อนหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจากเดิมที่ตัวสุดท้ายมันเป็น null เราก็จะเปลี่ยนเป็นชี้กลับไปหา node แรก และเราจะใช้ tail เป็นตัวหลักแทน head ค่ะ เพราะเจ้า tail เนี่ยทำให้เราสามารถหาได้ทั้ง head และ tail ในเวลาเท่ากันค่ะ ประโยชน์ของเจ้า circular linked list มันสามารถวิ่งไปกลับได้ทุก node แค่วิ่งจนกว่าจะเจอตัวที่ซ้ำกัน และทำให้ node ตัวแรกวิ่งไปหาตัวสุดท้าย หรือตัวสุดท้ายวิ่งไปหา node แรกได้ง่ายกว่าเดิม แต่สิ่งที่เราควรระวังก็คือถ้าเราประมวลผลแบบไม่ระมัดระวังเนี่ยอาจจะทำให้เกิด infinite loop ได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการสร้างและสำรวจ singly linked list กันค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่basic มาก ๆ เลยนะคะ ซึ่ง class node นะคะคือ class ที่ใช้เพื่อสร้าง node แล้วใน node แต่ละตัวก็จะมี data val สำหรับบรรจุข้อมูลใน node นั้นๆ และ next val ก็คือจะเป็นการอ้างถึง node ถัดไปใน linked list ต่อมาก็คือ class ที่ใช้สร้าง singly linked list นะคะ โดยมี head val ซึ่งเป็น node แรกนั่นเอง แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ method แสดงข้อมูลใน linked list โดยจะเริ่มจาก node แรกแล้วก็วน loop ผ่าน node ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง node สุดท้าย โดยจะมีการแสดง data val ของแต่ละ node ซึ่งเราก็ได้มีการกำหนด head val node แรกนะคะ เป็นเดือนมกราแล้วก็สร้าง node n2 n3 n4 เป็นเดือนถัดมาตามลำดับค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มีการเชื่อม node แรกกับ node ที่ 2 แล้วก็เชื่อม node ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง run เพื่อดู output กันเลยนะคะ มันมีการเรียงลำดับเดือนตามที่เรากำหนดเลย เฮ้ยพี่มันง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แค่นี้เอง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง basic นะคะ จริงๆ linked list เนี่ยถูกนำไปใช้ได้หลายอย่างมากๆนะคะ ทั้งในการจัดลำดับการเรียงข้อมูลตามเวลา และเป็นพื้นฐานในการสร้างโครงสร้างข้อมูลที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ถ้าเรามีข้อมูลมากกว่านี้ที่ไม่ใช่แค่เดือนเนี่ย เราก็สามารถใช้วิธีอื่นเข้ามาช่วยด้วยได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ loop หรือการใช้ recursive function เข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ มาถึงตัวที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือเจ้า stack นั่นเอง เป็นการเก็บข้อมูลแบบมีลำดับ หลักการคือเข้าทีหลังออกก่อน last in first out หรือ LIFO นั่นเอง เฮ้ยพี่ LIFO คืออะไรเหมือนลูฟี่หรือเปล่า ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นการกินขนม Pringle เนี่ย เราจะหยิบออกมาจากตัวล่างสุดได้ไหม ก็ไม่ได้ เราจะต้องหยิบจากตัวบนสุดเท่านั้น ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการเก็บข้อมูลเนี่ย พูดง่ายๆก็คือข้อมูลที่ถูกนำเข้ามาล่าสุดเนี่ย จะถูกนำออกไปก่อนนั่นเอง ตัวอย่างเช่นการใช้ stack เพื่อกลับลำดับตัวอักษรนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะมีการนำทุกตัวอักษรในคำใส่ลงไปใน stack เนาะ จากนั้นก็จะมีการนำตัวอักษรออกจาก stack โดยใช้กฎ LIFO เพื่อสร้างคำที่กลับด้านนั่นเอง เดี๋ยวหยกจะลอง run ให้ดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค word ก็คือ borntodev ก็จะได้ reverse word ออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันดู simple มาก ๆ เลย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้า stack มีการนำไปใช้ในงานที่หลากหลายมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการ undo กลับไปยังการกระทำก่อนหน้า หรือการใช้ stack เพื่อตรวจสอบว่าเราได้ปิดวงเล็บในโปรแกรมของเราครบ แล้วก็ถูกต้องหรือยัง หรือแม้กระทั่งปุ่มย้อนกลับในเบราว์เซอร์นะคะ ก็จะมีการบันทึก URL ทั้งหมดที่เราเคยเยี่ยมชมก่อนหน้าไว้ใน stack แต่ละครั้งที่เราคลิกไปที่เพจใหม่เนี่ย เพจนั้นจะถูกเพิ่มไว้ที่ด้านบนของ stack เนาะ แล้วถ้าเรากดปุ่มย้อนกลับไป URL ปัจจุบันก็จะถูกลบออกจาก stack และ URL ก่อนหน้าก็จะถูกเข้าถึงนั่นเอง ตัวสุดท้ายนะคะก็คือเจ้า Queue นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับ stack มากๆเลย Queue ก็เป็นโครงสร้างข้อมูลแบบมีลำดับนะคะ หลักการก็คือ first in first out หรือ FIFO นั่นเอง ถ้ายกตัวอย่างนะคะ ก็เหมือนกับการที่เรารอต่อคิวเพื่อจ่ายตังค์ในเซเว่น ใครมาก่อนก็ได้จ่ายตังค์ก่อนแค่นั้นเอง ส่วนคำสั่งพื้นฐานของคิวที่เราควรรู้นะคะ ตัวแรกเลยก็คือการ enqueue เนาะ เป็นการเพิ่ม Data ลงไปในคิว dequeue เป็นการลบ Data ออกไปหรือว่านำ Data ออกนั่นเอง is full นะคะ เป็นการตรวจสอบว่าคิวนั้นเนี่ยเต็มหรือเปล่า ส่วน is empty ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าคิวว่างหรือยัง เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน นี่ก็จะเป็นโปรแกรมจัดการคิวร้านอาหารของภัตตาคารสุดหรูแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งหยกเป็นเจ้าของเอง โปรแกรมของร้านหยกเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มออเดอร์ รับออเดอร์แรกได้ แล้วก็แสดงรายการออเดอร์ในคิว หรือว่าจะกดออกจากโปรแกรมก็ได้นะคะ <laughs> ก่อนที่หยกจะอธิบายนะคะ เดี๋ยวหยกจะลอง run ให้ดูก่อน สมมุติว่ามีลูกค้ามาสั่งอาหาร หยกก็เพิ่มออเดอร์เข้าไป สมมุติว่าสั่งเค้กเพิ่มเข้าไป ลูกค้าคนที่ 2 มาอีกแล้ว สั่งซูชิ ลูกค้าคนที่ 3 มาสั่งอะไรดีราเมง แล้วหยกก็อยากจะรู้ว่ามีออเดอร์ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็พิมพ์ 3 ไป เราก็จะเห็นนะคะว่าออเดอร์ที่อยู่ในคิวเนี่ยมีเค้กซูชิแล้วก็ราเมง สมมุติว่าหยกเสิร์ฟออเดอร์แรกไปแล้วนะคะ ก็พิมพ์ 2 ไป และหยกก็จะเช็คว่าคราวนี้เหลืออะไรที่อยู่ในคิวบ้าง ก็จะเห็นว่าเค้กอันแรกที่ถูกสั่งมาเนี่ยได้ถูกเสิร์ฟออกไปแล้ว และตอนนี้ก็เหลือแค่ซูชิกับราเมงนะคะ จากนั้นหยกก็หนีเลยค่ะ ปิดร้านค่ะ ไม่ขายต่อแล้ว โอเค ในส่วนของโค้ดนะคะก็จะเห็นว่าหยกเนี่ยมีการใช้ enqueue เนาะที่เป็นคำสั่งพื้นฐานที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้เลย มาเพิ่ม Data เพื่อเก็บไว้ในคิวนั้นๆ ซึ่งสำหรับเมนูไหนที่หยกได้ทำการเสิร์ฟไปแล้วนะคะ ก็จะมีการใช้ dequeue เพื่อนำ Data ออกไปจาก Queue Order ของหยกนั่นเอง แล้วหยกก็มีการใช้ is empty เพื่อตรวจสอบว่าคิวนั้นว่างไหมด้วยนะ ถ้ามันยังว่างอยู่ ก็จะ return ว่าไม่มีออเดอร์ในคิวนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าคิวเนี่ยสามารถใช้ได้ในหลากหลายงานมาก ๆ เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการคำขอแบบ chat message คิวของงาน และสถานการณ์ที่ต้องรอการ process ก่อนถึงจะไปทำอย่างอื่นต่อได้ เป็นยังไงบ้างคะกับ Basic Data Structure ในวันนี้หยกหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ที่เป็นพื้นฐานที่สามารถนำไปต่อยอดในการเขียนโปรแกรมของเราให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นได้นะคะ ซึ่งในวันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ ว่ามันเอาไปใช้ในการทำอะไร แต่ในวันหนึ่งเราอาจจะมีงานที่ต้องใช้เรื่องพวกนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นหยกก็เลยคิดว่ารู้ไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ Data Structure เคยเรียนมาหรือว่าเคยเอาไปใช้ในงานไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกหยกหน่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย